กีก้า Action จุ้ย จุ้ย ทำไร ปิดแมสหรือเปล่านอกบ้านเนี่ยปิดแมสหรือเปล่า ใส่เท้าหรือเปล่าใส่เท้าหรือเปล่า แกะก่อนแกะอี ดะดิงดิงดะดิงดิงดะดิงดุง มาดูมาดู เนาะ ลูกมด ลูก เก้ จ้าก่อนจ้าก่อนเดี๋ยวมาให้จ้าก่อนจ้า จ้ามาก่อนมานี่ ไปไหนไปไหนเดี๋ยวก็ตกน้ำ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตก ไปไหนไปไหนคะไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหนคะไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหนคะไปไหน เดี๋ยวตัวเองก็ตกน้ำ มา มานี่เลย ดื้อชิเป๋ง